ขมนหมดทางรอดในเวทีโลกเพราะไทยเราจ่อที่จะชนะ2แนวรบทําเอาฮุนเซนเนี่ยถึงกับสติแตกกันเลยทีเดียวตอนนี้ต้องบอกได้เลยว่าจับโบขมนได้หลายต่อหลายอย่างจากที่เราพาทูตเนี่ยลงพื้นที่ได้เห็นของจริงได้เห็นความจริงกับตาของตัวเองเลยแต่ไม่สื่อของขมนครับเหมือนจะเงียบเป็นเป่าสาดไม่กล้าที่จะมาโต้แย้งข้อกล่าวหาต่างๆนอกจากสร้างเฟคนิวขึ้นมาเองโดยเรามาเข้าเรื่องกันเลยครับมาเริ่มกันที่ อัปเดตสถานการณ์ตามแนวชายแดนในจุดที่เราตึงกําลังเอาไว้อยู่ในตอนนี้นะครับก็ปรากฏภาพของนาคาเมนเนี่ยยังเติมกําลังอย่างต่อเนื่องไม่มีหยุดไม่มีหยดแต่ว่าล่าสุดครับจากรายงานของกองทัพเองก็มีการเปิดเผยว่าสถานการณ์ตามแนวชายแดนทั้ง7จังหวัดเนี่ยยังเป็นเหตุการณ์ปกตินะครับกองรับได้ของเราก็ยังคงวางกําลังตามแนวที่มั่น11พื้นที่และก็วางลวดน้ําอย่างต่อเนื่องเพื่อที่จะรักษาเรสปไตยของไทยเราไม่ให้คาเมรนั้นล้ําเข้ามาแต่ถึงแม้ว่าขณะนี้คาเมยนยังมีความพยายามบิดเบือนข้อเท็จจริงในรูปแบบต่าง อย่างเช่นการสร้างข่าพร้อมการจร้างอินฟูการจัดฉากการสร้างสถานการณ์ใส่ร้ายประเทศไทยหรือแม้แต่การจร้างวางบุคคลสมมุติเนี่ยโอ้โหก็เป็นสิ่งที่ฝั่งไทยเรายังยอมรับไม่ได้นะครับและที่มันพีิกพวกนั้นที่ทําไม่ขมรนั้นต้องยอมจํานวนที่สุดก็คือผู้บัญชาการทหารบกของไทยเราก็มีการเข้าพื้นที่ชายแดนตรวจการก่อสร้างเส้นทางยุทธวิธีของไทยเรานะครับก็เป็น กองกำลังสุรานารีบริเวณช่องอันมา้าแนวรบช่องบกจังหวัดอุบลและก็มีการชื่นชมกําลังพลครับไม่ยอดท้อต่ออุปสัรคแม้ว่าในพื้นที่เหล่านั้นเนี่ยจะเป็นพื้นที่ฝ่าดินโคลนฝนชุกฝนตกเส้นทางคดเคี้ยวก็มีการตัดผ่านภูเขาและก็ป่าซึ่งเราเนี่ยเหมือนทําเป็นแนวรบไว้เลยเพื่อการส่งกําลังที่รวดเร็วมากยิ่งขึ้น โดยก็ไม่ใช่ว่าขเมนนั้นหยุดเติมกําลังนะครับแต่ว่ายังมีเพิ่มกําลังอย่างต่อเนื่องแต่ว่านานไทยเราก็พร้อมและเพียงพอสําหรับการตอบโต้ถ้าเกิดขเมนผิดสัญญามาซึ่งตอนนี้เราก็มีการตรวจความพร้อมของรถถังทั้งหน้าแนวซึ่งในช่วงที่ประทะก,กันก่อนหน้านี้เนี่ย ทหารม้าก,ก็ได้นํารถถังออกมาดําเนินกลยุทธ์แบบรถถังต่อรถถังหลายครั้งนะครับแต่ขเมนก็ไม่กล้าเอาออกมานะได้แต่ยิงอยู่ในพื้นที่กำบังเท่านั้นคือเราออกมาประจันหน้ากันเลยนะแต่ว่าขเมนไม่ได้มีการประจันหน้าด้วยกันได้แต่แอบอยู่ในป่าเออแอบอยู่ในพื้นที่ชาวบ้านเราก็เลยระดมยิงไม่ได้แต่สิ่งที่เห็นในภาพและก็คลิปออกมาครับ กับสถานการณ์ตอนที่เราสร้างรั้วลวดหนามอยู่ตอนนี้เนี่ยก็ยังมีด่านเขมรนะครับเข้ามาย้่วยุอย่างต่อนเนื่องมาตีมืน่ายคอนเทนต์เฉยเลยซึ่งอยู่ระหว่างที่เราเนี่ยกำลังทำงานกาลังทำภารกิจกั้นรั้วลวดหนามบริเวณแนวชายแดนก่อนที่เขมรจะนําไปโพสต์แล้วก็ตั้งแคปชั่นว่า พวกทหารเสียมเนี่ยลุกล้ําเข้ามาในดินแดนกัมพูชาเหมือนตอนนี้จะไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่นะครับก็จะเอากระแสะจะเอาคอนเห็นอย่างเดียวสําหรับฐานของของมรเองทั้งการใส่หน้ากากเอ่ยการทําอะไรต่างๆนานาเอ่ยถ้าเกิดมีรอบสองกันจริงๆผมคิดว่าไทยเราน่าจะจัดหนักยําเละเลยก็ได้ส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับเรื่องนี้เสบร์ดก็ออกมาเปิดใจเองนะครับที่การที่หุนเซนนั้นเรียกร้องให้ไทยปล่อยตัวฉเฉลยศึกซึ่งเราก็ท้าทายไปเลยนะครับว่าวัดความจริงใจกันหน่อยหุนเซนเนี่ย จะเป็นคนที่ลวงโลกหรือเปล่าห่วงฐานเฉลยศึกจริงไหมหรือเป็นเพียงฉากบางหน้าซึ่งเซเบิร์ตครับก็มีการท้าบอกว่าต้องแลกกันไทยของเราเนี่ยปล่อยตัวเฉลยศึกไป18คนส่วนเขมรถอนกำลังเผชิญหน้าตลอดแนวชายแดนถ้าแบบนี้เนี่ยกล้าแลกกันหรือเปล่าถ้าเกิดว่าห่วงเฉลยศึกทั้ง18คนจริงๆก็ต้องยอมถอนกำลัง ซึ่งถ้าเป็นฝ่ายไทยเราครับถ้าเกิดว่ามีด่านถูกจับเป็นเฉลยนะแม้ว่าเพียงคนเดียวเนี่ยก็ต้องยอมแลกต้องถอนกําลังออกแลกกับอิสรภาพของกําลังพลหนึ่งคนถ้าเกิดเป็นอุเซนนั้นจะจริงใจหรือห่วงใยห,หรือเปล่านะครับแต่ตอนนี้ก็เงียบอยู่นะมีแต่มาแจ้งเวทีโลกว่าเฮ้ยไทยเราไม่ปล่อยเฉลยศึกแต่เราดูแลเป็นอย่างดีนะครับตอนนี้น่าจะอ้วนไปแล้วเพราะกินดีอยู่ดี อยู่สบายมากๆซึ่งเหตุผลที่เราเองก็ยังไม่ปล่อย18คนนี้เนี่ยก็เพราะว่ามันยังมีการประชิญหน้าตามแนวชายแดนอยู่นะครับหมายความว่ามีโอกาสที่จะเสี่ยงต่อการบะทะอีกครั้งหนึง่งการปล่อยเฉลยกลับไปเนี่ยอาจมีความเป็นไปได้ว่าที่เขาเหล่านี้จะกลับมาจับอาวุธขึ้นต่อสู้กับไทยได้อีกดังนั้นเพื่อความเสี่ยงจึงมีความจําเป็นต้องถอนกําลังประชิญหน้าออกทั้งหมดนั่นก็คืออาวุธทั้งหมดเนี่ยถ้าเขมรยอมถอนไทยเราก็จะยอมถอนด้วยและก็ปล่อยเฉลยศึกของเขมรภายใน5ชั่วโมง อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ฝั่งไทยเราครับสื่อสารไปยังฮุนเซนแต่ฮุนเซนจะรับทราบและก็ทําตามหรือเปล่านั้นผมคิดว่ายังไงก็ไม่กล้านะครับถ้าเกิดว่าเขาอยากจะยุติการประทะในครั้งนี้จริงๆเนี่ยคงไม่เติมกาลังคงไม่เสริมกําลังขนาดนี้กําลังเนี่ยมีการเสริมอยู่ตลอดอย่างต่อเนื่องแล้วไทยเราก็ไม่ได้กลัวเลยนะครับเจอหนักแน่นอนถ้าเกิดมาภาค2เพราะว่า ทหารม้าเนี่ยทั้งบู๊และก็ตรวจแนวรบรถถังพร้อม100%เพราะเราจะเชื่อใจขมนเนี่ยไม่ได้เลยก็เลยต้องมีความพร้อมดีกว่าประมาทในขณะที่ฮุนเซนนั้นจิบสตาร์บัคไปตีกลอฟอย่างสบายใจครับแต่ว่าอีกด้านหนึ่งก็ได้เพิ่มเติมกำลังประชิดแนวหน้าหลายต่อหลายจุดผิดข้อตกลงที่ฮุนเซนนั้นไม่สนใจกับทหารชายแดนเลยซึ่งนอกจากจะเป็นดินแดนสแกมเมอร์แล้วเนี่ยยังเป็นดินแดนแห่งเฟกนิวนะครับพร้อมตั้งแต่ผู้นำยันทหาร และในช่วงนี้ครับที่ฟากฝั่งของขอเขมรเองก็มีการจัดฉากอย่างหนักทั้งเหตุการณ์ทั้งทูตทั้งอะไรต่างๆนานานำเสนอข่าวพร้อมและก็บุคคลสมมุติเนี่ยเพื่อที่จะได้ใจประชาชนครับถึงขั้นบอกว่าสามารถเก็บกู้รั้วลวดหนามของเราเอาไว้ได้ส่วนอีกเรื่องราวหนึ่งครับที่บอกว่าขเขมรน,นั้นหมดทางรอดยังไงก็ไร้ทางรอดเพราะตอนนี้เราสวนทุกอย่างด้วยความจริงขเขมรเนี่ยจะออกมาแบบข่าวปลอมเฟคนิวอยู่ตลอดเหมือนคิดเองเออเอง,เองซึ่งล่าสุดก็มีการถแถลงออกมาสําหรับกลาโหมของ กัมพูชานะครับบอกว่าพวกเขาเนี่ยเห็นในความสําคัญของการจํากัดทุนระเบิดซึ่งขึ้นอยู่กับการปฏิบัติตามข้อตกลงหยุดยิงและการปักปันเขตแดนแต่จะพิจารณาใน GBC ครั้งต่อไปเพราะว่า ABC นั้นไม่มีอำนาจตัดสินใจในเรื่องนี้พร้อมเรียกร้องให้ไทยเราเนี่ยหลีกเลี่ยงการกระทำที่อาจเพิ่มความตึงเครียดเช่นวางลวดหนามทาลายโครงสร้างพื้นฐานและก็เผยแพร่ข้อมูลเท็จโอ้โหอันนี้ข้อมูลเท็จนะ แต่อีกหนึ่งสิ่งที่ขเมรนไปดือด้อเลยครับเรามีหลักฐานมีภาพวิดีโอชัดเจนแต่ว่าล่าสุดเนี่ยโคศกองค์การปฏิบัติการทุนระเบิดของขเมรนเองปฏิเสธวิดีโอที่กองทัพไทยเราเผยแพร่ออกมาในชว่วงจังหวะที่ดนานกัมพูชานี่รอบวางทุนระเบิดใหม่ตามแนวชายแดนแล้วบอกว่าไทยเราจัดฉากขึ้นมาโอ้โหมันเป็นสิ่งที่รับไม่ได้สุดๆนะครับคือเรามีหลักฐานชัดเจนมันก็ยังแถไปจนได้ซึ่งสื่อของกัมบูชาครับอย่างカメทามเนี่ยเขารายงานว่าฝั่งกัมบูชา ปฏิเสธวิดีโอที่ถูกเผยแพร่โดยกองทัพไทยเราซึ่งกล่าวหาว่ากัมพูชาเนี่ยลอบวางทุนระเบิดใหม่ตามแนวชายแดนที่ยังมีข้อพิพาทโดยยืนยันว่าวิดีโอดังกล่าวเนี่ยเป็นการจัดฉากขึ้นเพื่อหลอกลวงสาธารณชนโดยเขาบอกว่าในการถแถลงล่าสุดเนี่ยกัมพูชาได้ยืนยันชัดเจนแล้วว่าไม่ได้วางและจะไม่วางทุนระเบิดใหม่ตามแนวชายแดนเพราะว่าเป็นสมาชิกสัญญาอต,ตาว่าโดยวิดีโอดังกล่าวเนี่ยกองทัพไทย กล่าวหาูชาลอบวางทุนระเบิดใหม่นั้นถูกกำลังถูกจับตามองอย่างใกล้ชิดและมีความเชื่ออย่างกว้างขวางเป็นการจัดฉากมากกว่าของจริงซึ่งสื่อูชาครับยังอ้างอีกนะว่าผู้สังเกตการและก็ผู้เชี่ยวชาญหลายรายเนี่ยชี้ให้เห็นถึงความไม่สอดคล้องหลายประการที่บั่นทอนความเชื่อของวิดีโอนี้อย่างเช่น สภาพการถ่ายเนี่ยไม่สมจริงการกระทำของบุคคลในวิดีโอเนี่ยสแสดงถึงความไม่ระวัดระวังตามการปฏิบัติทางการอาหารและก็การจับอุปกรณ์นั้นดูไม่เชี่ยวชาญและก็ยืนยันเองนะครับว่า,วาเมื่อนําความสอดคล้องทั้งหมดมาพิจารณาร่วมกันเนี่ยจึงเห็นได้ว่าวิดีโอนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นการจัดฉากทางการเมืองที่มีเจตนากล่าวโทษกองกํลาลังกัมพูชา อันนี้เป็นสิ่งที่เขมรแถออกมาทางฝั่งของเราเนี่ยก็ตอบโตบ้โตกลับไปในทันทีทางเรื่องของการประชุม r b c แล้วก็เรื่องของทุนระเบิดอย่างที่บอกเลยครับมาลีโซเจตาเนี่ยก็ได้ออกมาปฏิเสธเช่นเดียวกันในหลายๆเรื่องเลยที่เราชี้แจงไปแต่ทางโฆษกกองทัพบ,บกเนี่ยก็ได้กล่าวหาว่ากัมพูชาการที่คุณบอกมาแบบนี้เนี่ยย่อมแสดงถึงการยอมรับว่าฝ่ายของคุณมีการใช้ทุ่นระเบิดคุกคามทำร้ายฝ่ายไทยจริงอย่างชัดเจนโดยทางฝั่งของเขมรครับแสดงท่าทีที่จะมีการดําเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ย ก็ต่อเมื่อข้อตกลงหยุดยิงสมบูรณ์แล้วซึ่งในสภาพความเป็นจริงหากฝ่ายกัมพูชาย,ยังคงใช้ทุนระเบิดอยู่ข้อตกลงหยุดยิงเนี่ยจะมีความสมบูรณ์ได้อย่างไรโดยเฉพาะสิ่งนี้เนี่ยยังเป็นอาวุธที่กัมพูชาใช้คุกคามทำร้ายฝ่ายไทยอยู่ตลอดเวลาเพียงฝ่ายเดียวแล้วก็มีหลักฐานเชิงประจักษ์มากมายนะครับซึ่งสามารถพิจารณาได้จากสิ่งที่เกิดขึ้นและยังดูย้อนแย้งกับบทบาทในวิณนาชาติที่เข้าใจด้วยว่า กัมพูชาเอาจริงเอาจังในการต่อต้านทุนระเบิดและก็เป็นประเทศที่ได้รับเงินสนับสนุนเนี่ยมากกว่าทุกประเทศในโลกแต่ว่ากลับเพิกเฉยในสิ่งที่ควรกระทําแม้ว่าจะก,กระทบภาพลักษณ์กัมพูชาโตสายตานานาชาติก็ตามโดยเฉพาะภาคีอนุสัญญาออตาว,ว่าและผู้ที่ให้เงินทุนสนับสนุนกัมพูชาเองเนี่ยอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของการโต้กลับทัพไทยเรานะครับที่ค่อยๆต้นค่อยๆต้นเข้ามุมทีละนิดทีละนิด ตอนนี้เนี่ยเริ่มจะไปไม่เป็นแล้วนะครับบอกว่าเป็นข่าวปลอมบ้างข่าวลวงบ้างเจอเราเข้าให้เนี่ยไปไม่เป็นเหมือนกันสำหรับขเมนเจอเราเอาคืนนะครับนี่แหละคือสงครามข่าวอย่างแท้จริง เห็นแบบนี้แล้วเนี่ยผมคิดว่าเราน่าจะเชิญทูตเชิญอะไรต่างๆนานาม,มาบ่อยๆหน่อยเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเข้ามาเลยในวทีโลกนะครับพอเข้ามาบ่อยๆเข้าเห็นหลักฐานที่มันชัดเจนจริงๆเนี่ยกลายเป็นขามเหนจะไปไม่เป็นเลยนะครับถึงแม้ว่าเขาจะเอาเด็กคนแก่คนพิการมาก็ตามแต่ข้อพิพาทมันก็ยังเป็นข้อพิพาทอยู่หลักหมุดมีเขตแดนมีไม่งั้น สื่อต่างชาติเนี่ยไม่จับบุคเมศแน่นอนนะครับพอถางเรื่องดักหมุดเขตแดนเนี่ยก็ตอบต่างชาติไปว่าเอ้ยฉันไม่รู้ว่าใครเอามาตั้งนะแต่ว่าพื้นที่นี้เป็นของกัมพูชาทั้งที่หลักหมุดเนี่ยมันอยู่ตรงนั้นแบ่งกันชัดเจนนะครับหรือว่าในการเชิญทูตลงมาดูพื้นที่จริงในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเนี่ย ทางนาเนเธอร์แลนด์หรือว่าหลายๆชาติก็ยอมรับเห็นตรงกันว่าเนี่ยมันเป็นทุระเบิดใหม่ชัดเจนมันเป็นเสรอะไรไม่ได้นะครับมันเป็นของใหม่แล้วไทยเราเนี่ยตรวจในครั้งอาวุธเลยมันไม่มีเพราะว่าเราทําลายไปตั้งแต่ปี2562แล้วปิดท้ายกันที่อีกเรื่องราวหนึ่งครับเรื่องนี้ก็เป็นกรณีของไมเคิลอันฟารโร ซึ่งเป็นล็อบบี้ยิตอเมริกันหรือว่าเป็นสื่อที่ต้องใช้การจ้างมาอวยชาตินั้นๆที่อ้างตนว่าเป็นนักข่าวประจำทําเนียบขาวที่ไปรายงานทางโซเชียลมีเดียบริเวณชายแดนกัมพูชานั้นไม่เป็นความจริงนะครับแต่ว่าฝั่งไทยเราเนี่ยก็มีการเชิญนะถ้าเกิดว่าจะมาจริงๆก็พร้อมที่จะรับรองค่าใช้จ่ายและก็พาไปไล่สดจุดแรกบริเวณทุ่งระเบิดทันทีหากว่าตัวของเขามาจริงซึ่งตอนนี้ไมเคิลอันฟาโรครับ ก็ตอบรับคําเชิญจากรัฐบาลไทยแล้วและก็พร้อมที่จะเดินทางข้ามมายัางประเทศไทยเพื่อรับฟังมุมมองของฝ่ายไทยเราโดยตรงและก็บอกว่าหลังจากที่ได้พบกับรัฐบาลไทยแล้วเนี่ยจะนําสิ่งที่คนพบกลับมารายงานต่อประธานาธิบดีทมเพื่อที่ท่านเนี่ยจะได้ตัดสินใจ,จอย่างรบอบคอบว่าก้าวต่อไปจะเป็นอย่างไรก็เป็นการตอบรับแล้วนะครับถึงแม้ว่าตัวของเขาเองเนี่ยจะเป็นนักข่าวที่ไม่ใช่ประจําทําเนียบข่าวเป็นฝั่งองกเม็นจ้างมาแล้วงานนี้ ตอบรับคําไทยเฉยเลยครับนี่คืออีกหนึ่งสิ่งที่เราไปไล่ต้นขมิมานะเอาคนที่ขมิจ้างเนี่ยมาดูข่าวฝั่งไทยแล้วเราก็จะพาไปแล่สดที่ทุ่งทุนระเบิดโอ้โหงานนี้ไปเป็นหรือเปล่าครับขมิจะแพ้ทั้งทางการสงครามจะแพ้ทั้งทางการข่าวทางการทูตเนี่ยหลังจากนี้ก็น่าจะอ่อนลงมากกว่าเดิมถึงแม้ว่าจะมีการเตือกกาลังก็ตามแต่เราก็เชื่อใจไม่ได้นะครับพอแพ้สงครามข่าวแพ้สงครามการทูตถูกกดดัน อาจจะมาโจมตีไทยเราอีกอันนี้ก็ต้องเรามาระวังเป็นอย่างดีเลยเราไปเชื่อใจขเมนเชื่อใจหุนเซนไม่ได้แต่ตอนนี้ผมคิดว่าหุนเซนน่าจะสติแตกพอสมควรเลยเพราะไทยเราแนวรบแรกในการประทะสงครามอาวุธเนี่ยเราชนะไปแล้วครับแนวรบเรื่องข่าวสารเรื่องการทูตเราก็เริ่มที่จะพลิกนําอีกครั้งหนึ่งก็ยังไงเดี๋ยวรออัปเดตติดตามความคืบหน้าอย่างต่อเนื่องกันได้เลยนะครับ เอาละในส่วนของคลิปนี้ผมเองก็มีเพียงเท่านี้ครับหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับสถานการณ์ตามแนวชายแดนแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับสไคร b ์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์ Comment